ครับพี่น้องสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC สนอยเป็ดบันแพง FC น้องหญิงครับ เนี่ย มาพบมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบน้อยน้องหญิงครับ กำลังลือผ้าใบครับพี่น้อง กำลังลือผ้าใบ ไว้กำลังลือแพร่ขะแยงครับนี่บ่อป้าพอดี มันเป็น FC ศรีสะเกษนี่แหละครับ FC ศรีสะเกษ FC จากบันเขินครับ นี่ บันเขินเลย บ้านอยู่น้ำเกี้ยงนี่แหละครับบันเขิน เพิ่นก็มาแวะ เพิ่นว่าแม่ใหญ่อยู่บ้าน FC มักน้องอิงแฮงว่าซั่น อยากมาเบิ่งบ้านน้องว่าซั่นแต่บ่ฮู้ว่าบ้านน้องอยู่หม่องใด ลูกสาวก็เลยอาสาที่สิมาเขาแวะเขามาเบิ่งก่อนนะครับอ๋อพอดีมาเห็นแล้วก็อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เองพุ่นนะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาแม่มาแวะพุ่นนะ นี่ครับ ถึงแม้ว่าไอจะ แบบจังไดล่ะ ถึงแม้ว่าจะ อยู่จังหวัดเดียวกันบางคนก็ยังบ่ฮู้ครับว่าเฮือนน้องอยู่ จุดใดเนาะครับเนาะ คิดว่าใกล้คิดว่าใกล้หาบ่ถือหาบ่พ้อจังซี่นะครับ ก็เลย ยังบ่มีผู้ใดมา
เอาเกรงใจอ่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ตา มากี่คนนะ มาสองคนค่ะขอบคุณค่ะ
ดุกดิกเป็นไรดุกดิก
มาจากไหน
บันเขิน
บ้านเขิน อ๋อ FC น้องอุ๋งอิ๋งค่ะมาแต่บ้านเขินน้ำเกลี้ยงใช่ไหม
อืม
เกลี้ยงค่ะมาขอถ่าย
มาแวะถ่ายรูปเฮือนน้องไปให้แม่เบิ่ง แม่เพิ่นเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋ง
แม่เป็น FC อีหลาล่ะค่ะ
เพิ่นก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งก็แล้วแต่ว่าแม่มักเบิ่งแฮงมันว่า
แม่มาอีหลาหลายแม่ เราให้ลูกสาวเรามาถ่ายรูปบ้านไปเบิ่งแล้ว
แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าบ้านน้องอยู่หม้องใดนะก็เลย
บ่เคยมา
บ่เคยมาก็เลยบ่ทันมา บัดนี้ฮู้แล้วว่า บ้านน้องอยู่หม้องใดว่าซั่นเดี๋ยวสิพาแม่มาพุ่นน่ะ
เออบ้านเขินกับบ่ไกลเด้
บ่ไกลแต่เขาบ่ฮู้ไงว่าบ้านน้องอยู่ไส เขาก็คิดว่าแต่อยู่ใกล้
ค่ะมาถ่ายรูปบ้านเพิ่นฮู้แล้วล่ะค่ะว่า บ้านอีหลาอยู่แถวนี้แต่กี้บ่ฮู้นึกว่าอยู่ข้างในลึกอย่างนี้นะคะ
สร้างกระเบื้องกำลังพักเที่ยงกินข้าวครับพี่น้อง
ขอถ่ายรูปบ้านน้องไปให้คุณแม่
เดี๋ยวสิ รื้อ
ให้คุณยายดูคุณยายก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิรื้อออกครับ เพราะว่ารื้อออก นี่ ตัวเก่านี่มันจมน้ำอยู่ครับเคิ่งหนึ่ง ตอนแรกฝังต่ำโพด บ่คิดว่าน้ำมันสิขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ ก็เลยฝังต่ำโพด เพราะว่าตอนฝังตอนนั้นมันก็ โอ้ สูงจากน้ำหลายเติบเลยนะครับเนาะ ตอนฝังรอบนั้น บัดนี้พอแต่ไอ้น้ำมันขึ้นมาแล้ว บัดนี้มันก็เลยกลายเป็นน้ำท่วมครับ น้ำท่วมแพขะแยงนะ ก็เลยสิเอาขึ้นมาอีกครับพี่น้อง ให้มันมีพื้นที่ให้ปลาได้หลบซ่อน แล้วก็พื้นที่ให้กบได้นั่งเซามีแฮงนะครับ นี่สิเอาขึ้นมาแนวคันแทเลยครับ ข้างๆ แนวคันแทนี่เลย เดี๋ยวรื้อก่อนครับพี่น้อง ขอเวลารื้อก่อน รื้อออกแล้วเฮาจั่งค่อยเฮ็ดใหม่ ตอนนี้แดดแฮงครับพี่น้อง มื้อแลงพุ้นล่ะจั่งสิได้เฮ็ด แดดอ่อนแดดบดพุ้นล่ะ กำลังเฮ็ดเวียกอยู่ดีๆ แดดก็บ่มี ฝนก็ริน เฮ็ดไปเฮ็ดมาจั่งใดจั่งแดดออกเปรี้ยงๆ บัดนี้ โอ้ย คือบ่แม่นเป็นคนบ่สู้แดดเด้ครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้แม่นงานเร่งนะ มันบ่แม่นงานเร่ง งานรีบ งานด่วน งานจ้าง งานเหมาจั่งซี้นะ เฮาคือเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาไปฝืนสู้แดด อาจสิบ่สบายได้นะพี่น้อง เฮาอาจสิบ่สบายได้ เฮาก็เซฟเจ้าของนำ เฮ็ดไปนำ เซฟเจ้าของไปนำนะครับ เพื่อที่สิเฮ็ดได้ซุมื้อ สู้ได้ซุมื้อ เวลาในการเฮ็ดของเฮามันก็มีไปเรื่อยๆ นะครับ บ่แม่นเขาบ่ได้กำหนดว่าต้องแล้วมื้อนี้ ต้องแล้วเที่ยงนี้จั่งซี้นะ เฮาต้องมาเร่งใส่แดดนะครับ แต่อันนี้คือถ้ามันแดดมันร้อนเฮาก็เซาครับ บ่ได้ฟ้าวนะครับ ถ้า <coughs> แดดบด อากาศดี เฮาก็ลุยกันต่อครับ คือช่วงบ่าวโทนกั้นรอบแรกนั่นล่ะ เฮ็ดงาน ก่อนเฮ็ดงานก็มาเบิ่ง เลิกงานมาก็มากั้นจั่งซี้นะ ก็ไอ้บางมื้อกั้นจนฮอดมืด จนไต้ไฟกั้นก็มีครับ นั่นคือเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ ของเฮาเนาะ ตามสไตล์ของเฮา เฮาบ่ได้ฟ้าว บ่ได้ฟั่ง บ่ได้ว่าสิมันอิหยังนะ ไปเรื่อยๆ ครับ พัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆ แล้วบัดนี้ถ้าแม่นเฮาเอาแพขะแยงขึ้นไปขอบๆ ไอ้ตีนคันแทพุ้นบัดนี้ รอบๆ บ่อเนี่ย เฮามีพื้นที่ที่เฮาสิเอาพวกดอกไม้พวกหยังมาปลูกได้เลยเด้อครับนี่ สวยงามครับ อยากได้กระเบื้องอยู่ แต่ว่าแถวนี้บ่มีขายพี่น้อง ถ้าได้กระเบื้องไอ้ร่อนคูนั่นนะ มากั้นก็สิกั้นแบบบ่ได้กั้นแนวตั้งหรอกครับ สิกั้นแนวนอน แนวนอนมันก็ความสูงมันก็60เซนแม่นบ่ บ่ถึงความสูงประมาณ40 50เซนหรือ60เซนประมาณ60เซนนี่แหละ ความสูงมันก็ฝังลงไปประมาณ ไอ้10เซน แล้วก็ เหนือดินไว้50เซนนะครับ เรียงกันมันก็บ่สูงแฮงนะมันก็บ่ บังทัศนียภาพของเฮาเนาะ มันก็ถือว่าเป็นการ ปรับให้มันดูเรียบร้อยหนึ่งละเรียบร้อย สองละ ไอ้ กบปลาบ่ออก แต่ว่าตัวข้างนอกเข้าบ่ได้คือกันเด้บาดนี้บ่แม่นบ่ออกอย่างเดียวเข้าบ่ได้คือกันเด้ นี่ครับ ฝั่งนี้เฮาก็สิเอาขึ้นมาข้างบนเลยครับ ฝั่งนี้สิเอาขึ้นมาข้างบนเลยมันสิไปติดต้นไม้ต้นหยังบ่นอ หรือว่าฝั่งนี้บ่ต้องกั้นบ่ ฝั่งข้างบ้านนี่แหม บ่ต้องกั้น ปล่อยไปเลยนะเพราะว่ามีโดเฝ้าอยู่มันบ่ออกมาทางนี้หรอก ถ้ามันออกมาก็ไต่เอา กั้นแต่ฝั่งพุ่น หม่องนี้มันเป็นแหล่งน้ำแหล่งน้ำที่เป็นน้ำลึกครับแต่ที่สำคัญคือมันได้อาหาร ปลาส่วนใหญ่มันก็สิบ่หนีดอกครับพี่น้อง 99% บ่ไปไสดอก เพราะว่าสังเกตแล้วไม่ ฝนตกน้ำไหลลงมันก็บ่ขึ้นแหม แต่แม่นไอ้ ปลามันสิออกนี่มันต้องพยายามที่สิบื้นขึ้นนะครับ ย่างเลาะเบิ่งมันก็บ่ออกมันก็บ่ขึ้นนะมันก็อยู่ของมันจังซั่นล่ะ เวลาเฮาให้อาหารก็ขึ้นกินยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำนี่คือปลามันบ่อยากไปไสนะมันอยากอยู่นี่นะครับ แต่สิรื้อออกก่อนขั้นแรกสิรื้อผ้าใบออกก่อน ไอ้ขั้นที่สองก็ค่อยว่ากันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากสนับสนุนทีมงานหลังบ้านครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ่น้อยหนองหญิงครับฝากเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ